นะครับอ้าวป้าอุ่นเรือน
สวัสดีครับป้าอุ่นเรือน
จ้าสวัสดีค่ะ ค่ะ
อ่
ให้ฟัง
สวัสดีค่ะ
า เสียงแจ่มใสเลย
ให้ฟังอยู่นานเลยนะ
ค่ะไม่เป็นไร
<chuckles>
ไม่เป็นไร เพราะติดตามรายการทุกวันค่ะ
อืม โอ้ขอบคุณ
ทุกวันเลยเหรอ
เสาร์อาทิตย์ก็ไม่เว้น
ครับ <chuckles> โอ้โหเยี่ยมมาก
แล้วเป็นไงไหนไหนวิจารณ์รายการนี้หน่อยที่วิจารณ์หน่อยสิ
ดีมากๆเลยค่ะ ที่ไม่รู้ก็รู้ ไอ้ที่
อะไร
อืม
จะรู้ไม่จริงก็รู้จริงค่ะ
อะไรที่ไม่รู้แล้วรู้อะไรบ้างยกตัวอย่าง
คือทั่วไปค่ะ คุณถนอมค่ะ
เหรอ
ขอให้จัดเป็นนานๆนะคะ อย่าทิ้งนะคะ จัดไป
ครับ
อืม
ตลอดกาลเลยค่ะ
อย่างนั้นเลยเหรอ
โอ้น่ารักมาก
ค่ะ ดีมากๆเลยค่ะ
โอ้ ป้าก็อย่าเปลี่ยนทีวีนะถ้าเปลี่ยนเครื่อง
<chuckles>
ไม่เปลี่ยนเลยค่ะ
นี้แล้วเราไม่ได้เข้าไปอยู่แล้วนะ
เนี่ยแฟนที่บ้านยังบอกว่า
กดแช่เลยนะ
บางวันทำอะไรยังไม่เสร็จ คุณถนอมมาใช่ไหมคะ แฟนที่บ้านบอกว่า
อืม
เปิดสิ ไอ้ถนอมอ่ะ <laughs> ตอนแรกคิดว่าเขาไม่สนใจ
<chuckles> แอบเอ็นดูกันนะ ครับก็ติดด้วย <chuckles>
ฟังจนฟังดูจนติดเลยค่ะ
เออ
อืม
จ้า
โอ
เปิดเจ้อตั้งแต่ครั้งแรกเมื่อปีที่แล้วก็ดูตั้งแต่นั้นมาเลย
เป็นไง โอ
ก็
้เปิด
ครับ
มี
เจอ
มี
เจอในโอ่งหรือเจอในหม้อข้าวเนี่ยที่เปิดเจอเนี่ย
จ้า
<chuckles>
ค่ะค่ะ
ใน
ชอบอย่างนี้
เออ
ทีวีเนี่ย
ค่ะคุณคุณถนอม
ครับ
เออ
ชอบอย่างนี้ค่ะ เพราะคุณถนอมพูดอะไรพูดตรงๆ
อืม ครับ
เพราะฉันก็ชอบคนตรงๆอย่างนี้
อืม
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 ค่ะ
นะ
ตรง
อืม
โค้งมันคดโค้งเสียเวลาป้าเอาตรงๆนี่แหละนะชอบก็ชอบไม่ชอบก็ไม่ชอบเนาะ
ใจ อืม <chuckles> ยิงโป้งๆเลย
จ้าจ้าจ้า
เออป้าครับ
นี่ยังแนะนำให้พวกน้องๆเขาดูกัน เขาก็บอกเขา
โอ้ย
เหรอ
ไม่ค่อยมีเวลา ก็บอกว่า
เหรอ
อืม
ดูสิมีมีมีอะไรนะ คือ <laughs> ได้สาระมากที่สุด
ป้าครับไม่เป็นไรหรอกคน
อ่า
จ้า
ที่เขาไม่มีเวลาดูเนี่ยวันที่เขามีปัญหาเขาจะมาดูเชื่อผมเถอะ
ใช่ครับ
นะ เออถ้าเขาไปไม่ถูกเนี่ยหลงทางเนี่ยมาทางนี้ได้ถ้า
จ้าจ้าก็คงอย่างนั้นนะคะ
ครับ
ต้องยังไปทางได้อยู่ไม่เป็นไรเราก็ใครที่ไปดีได้แล้วก็ดีป้าอยู่เขต
เออแนะนำต่อ ครับ
ค่ะค่ะ
ไหนเนี่ยอยู่เขตไหนเนี่ย
อยู่เขตเนี่ยค่ะ ช่องนนทรีเนี่ยค่ะ
ยานาวาเนี่ยนะ
ช่องนนทรียานาวานะ
จ้า
ครับ
ยานาวาเอาละ
ไม่ไม่มีอะไรมาเลยนะคะเงียบเชียบเลย
ป้า ป้าโทรมาบอกว่า ป้าบอกว่าอยากจะฉีดวัคซีนใช่ไหมป้า
จ้าจ้าจ้า
ป้าอายุเท่าไหร่ตอนเนี้ย
ก็ย่างหกสิบสี่แล้วมั้งคะ
ยังหกสิบสี่ยังสาวอยู่หกสิบสี่เนี่ย
หกสิบสี่ อืมเข้าเกณฑ์อยู่นะ
โอ้โห สาวอะไรคะคุณถนอมเดินไม่ได้เฝ้าบ้านอย่างเดียวเพราะเดินไม่ไหว
แล้วแล้ว ทำไมอ่ะ
อืม
ไปไปหาหมอก็ต้องให้ลูกสาวพาไปนั่งรถเข็นแล้วค่ะ
อืม
เพราะขาไม่มีแรงมันอ่อนแรงไปเฉยๆคุณถนอม
แล้วแล้ว แล้วคุณสามีล่ะ
อืม
สามีก็พอเดินได้แต่เขายังไปได้วันนี้ก็ไปหาหมออยู่
พอเดิน เหรอ
ไปรับยาที่ศูนย์หน้าห้าตรง
อืม
แถวเนี้ยค่ะ
ศูนย์บริการสาธารณสุขห้าสิบห้ากทมใช่ไหม
อืม
จ้าค่ะค่ะ
เออทีนี้
นี่ยังไม่กลับเลย
ป้าอุ่นเรือนบอกว่าฉันอยากฉีดวัคซีนนะยังไงป้าเกิด
อ่า
จ้า
อะไรขึ้น
ทำไมถึงอยากฉีดอ่า
อืม
ก็ฟังเห็นดูแล้วกลัวค่ะ เห็นบอกฉีดแล้วมันก็ป้องกันได้มันก็ได้ไม่มาใกล้เราแก
ครับ
ครับ
เออ
แล้วลงทะเบียนเขาหรือยังล่ะหมอพร้อมนะ
ลงไม่เป็นก็จะให้ลูกสาวลงให้ ก็
ครับ
อืม
ลองถามคุณถนอมก่อนเดี๋ยวให้ลูกสาวลงเพราะว่าเรารักษาอยู่ที่เจริญกรุงอะค่ะเบาหวานความดัน
อืม อืมเจ้าของโรงงาน
อืม
อืม
น้ำตาลนะเนี่ย
อืม
เออไม่ธรรมดานะ
<laughs> ยัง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 นิดหน่อยค่ะ
<chuckles>
<laughs> อย่าอย่าเพิ่งพูด
<laughs>
กลัวค่ะ
<laughs> ลดความหวานลงนะกิน
เออ
ครับ
ก๋วยเตี๋ยวก็ไม่ต้องใส่น้ำตาล
จ้ะ
อืม
นะ
ไม่เลยไม่เลยพออยู่กับบ้านกินแต่ข้าวอย่างเดียว
เออ
ครับ
ไอ้ศูนย์ห้าห้าเนี่ยอยู่ไกลบ้านนะเดินไปได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ ก็
ต้องนั่ง
เอา
ไปทาง
รถนะ
ไอ ไปทางวัดไอ้วัดด่านเนี่ยค่ะ
วัดด่านนะ
สายเดียวกัน
อืม
เอางี้เอางี้พี่
บอกไม่ถูก
พี่ป้าอุ่นเรือนเอางี้นะ
จ้ะ
คือลูกสาวลงทะเบียนให้ทางหมอแอปหมอพร้อมหรือไลน์หมอพร้อมก็ได้
อืม
จ้ะ
นะครับถ้าลงแล้วเสร็จก็โอเคได้แต่ว่าถ้าไม่ผมจริงๆวันนี้ผมอยากรู้มากเลยว่า
จ้ะ
ครับ
กทมเนี่ย เปิดให้ประชาชนไปติดต่อเพื่อลงทะเบียนฉีดวัคซีนไหม
อืม
จ้ะ
ศูนย์ห้าสิบห้าที่ป้าพูดถึงนั่นคือศูนย์บริการสาธารณสุขมีทั้งหกสิบแปดแห่ง
ที่ศูนย์ของกทมเนี่ย ครับ ครับ
คือวันนี้กทมเนี่ยต้องทำงานเชิงรุกนะ
ไม่
ครับ
รุกก็คือรุกตรวจ
ไม่มี
อืม
แล้วก็สองรุกที่จะต้องให้คนมาฉีดวัคซีนเพราะกทมมีคนมาลงทะเบียนเท่าไหร่จาก
ไม่มี
โอ้ ห้าแสน กว่าคนครับผม
ห้าแสน คนกทมเนี่ยตัวเลขตามทะเบียนประมาณหกล้านกว่า
อืม
ครับ
คนนะแต่ที่อยู่ใน
อืม
อืม
กรุงเทพมาเรียนหนังสือมาทำงานเข้าเข้าออกออกจากเมืองนนท์เข้ามานี้ปทุมเข้ามานี้เข้าเข้ารวมแล้วประมาณ สิบเอ็ด สิบสอง ล้าน
ครับ
ไม่นับรวมนักท่องเที่ยวต่างชาติอีกนะเมื่อตอนนี้ภาวะปกตินะ
ที่กทมใช่ ครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้กทมต้องให้คนได้รับวัคซีนโดยเร็วที่สุด
อืม
เพราะฉะนั้น
อืม
กทมจะรอให้ป้าไปลงหมอพร้อมและลงไม่เป็นรอลูกสาวมาลงให้เนี่ยมันไม่ได้
ครับ ต้องไปหาเนาะ
เปิดศูนย์บริการสาธารณสุข
อืม
ครับ
ทั้งหกสิบแปดแห่งในกรุงเทพมหานครมาเลยครับให้อสสกทม
อืม นี่ลุย
ต่างจังหวัดเขาเรียกอสม
ครับผม
ของกทม
จ้ะ
ม.
เรียกอสส
เรียกอสส
ก็มาสิครับ
อืม
จ้ะ
มาถึงก็เอาชื่อไปรวมกับที่ศูนย์บริการสาธารณสุขถูกไหม
ครับผม ใช่ ๆ
แล้วก็ใช้ศูนย์บริการสาธารณสุขนั่นแหละเออนี่มัน
ไม่มีอะไรเลย
อืม
ต้องรุกอย่างเงี้ยปานา
ไม่มีจ้าจ้าเข้าใจคุณถนอมพูดอย่างเงี้ยฉันนั่งฟังนั่งดูอยู่เนี่ยฉันเข้าใจ
ครับ
อืม
เลยแต่ว่าที่นี่ไม่มีเลยบริการอะไรก็ไม่เคยมาติดต่อแล้วเรายิ่งไปไม่ไหวอยู่แต่บ้านนี้เรายิ่งไม่รู้เรื่องใช่ไหมคะถ้าไม่เปิดทีวี
อืมเงียบเลยนะ ครับ
อืม
ดูก็ไม่เข้าใจก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลย ไอ้นู่น
ครับ
อืม
มาไอ้นี่มาก็ไม่เคยมาถึงเราเพราะว่าเราอยู่ตรงนี้เหมือนกับลูกเมียน้อยเลยค่ะ
โอ
เลอ้ไม่หรอกไม่หรอกไม่มีลูกเมียน้อยละมีแต่ลูกเมียหลวงนี่แหละ
ครับ อืม <chuckles>
คือก็ดูดูก็น้อยใจเหมือนกันนะคะคุณ
<laughs> ลูกเมียน้อยเดี๋ยวนี้อยู่ดีจะตายลูกเมียหลวงเอาอดอดอยาก
อยู่ดีกว่า
ถนอม
อยากอืมฮะ
ลูกเมียหลวงด้วย
อืม
น้อยใจเหรอครับคุณป้า
ดูดูไปฟังฟังไปก็น้อยใจเหมือนกันนะคะคือไม่มีอะไรมาติดต่อไม่มีอะไรมาดูทีจะเป็นเนี่ยอะไรสอสอพวกนั้นน่ะมาหูไหว้เช้าไหว้เย็นเลยค่ะคุณ
อืม ทำไมอ่ะ
เหรอ
เออ
ฉันเคยว่านะคะบอกว่าเนี่ยตอนเนี้ยเห็นหน้าพวกคุณนะพอพวกคุณเป็นแล้วก็
ครับ
ฉันไปกราบไปไหว้ที่ไหนก็ไม่เคยเจอฉันเคยว่าไปนะคะ
อืม
จะหาว่า
อืม
อืม
ปากจัดก็ยอมรับค่ะ
ไม่จัดหรอกครับนะฮะ
ฉัน
พูดจริงพูดตรง
ฉันว่าตรงๆเลยค่ะ
เออ
ครับ
อืม
เนาะ
บางทีบางทีเราไม่มีความรู้เราก็คิดว่าเออเราจนเราคนไม่มีความรู้ตาสีตาสาอย่างนั้นนะคะ
อืม
เราพูดไปมันก็จะไม่ดีใช่ไหมคะคนที่เขารอบข้างก็จะว่าหืม
อืม อืม อืม
ทำไมไปพูดกับเขาอย่างนั้นอย่างนี้ไอ้เรามันอดรนทนไม่ได้ค่ะคือ
อืม
คันปาก
<chuckles> อยากพูดอยากบอกไง
<laughs> ยายคนนี้ป้าคนนี้โอ้ยปากจัดอย่างโน้นอย่างนี้ใช่ไหมป้า
อืม
อ่าใช่ใช่ใช่
นะ เออเออเออเอาเถอะตรงๆดีนะ
คือคนรอบข้างเขามีนะคะ
ครับ
อืม
อืม
นี่เราได้ฟังได้
นะ
อืม
เอาละ
รู้ด้วยกัน
พ
<laughs>
เนี่ย
อพอยัง
พอแล้วค่ะ
เราเปิดโอกาสให้ระบาย <chuckles>
จ้าจ้าระบายให้คุณถนอมฟังพ่อติดตามคุณถนอมตั้งแต่
เออเออ
ตั้งแต่อะไรคะตั้งแต่
เออ เอาละไม่เป็นไรครับป้าครับขอบขอบคุณมากที่เล่าให้ฟัง
ที่
อาอยากฉีดวัคซีน
นะสะท้อนปัญหา
จ้า
เหรอ
นี่โทรหา
จ้า
ครับ
ถูกคนเลยนะ
ครับผม
ขอบคุณนะป้านะสวัสดีคร
จ้าจ้าจ้า
ครับสุขภาพ
จ้า
ับ
แข็งแรงครับคุณป้าครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณมากๆค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ ป้าอุ่นเรือนนะครับ
อ่า ยืนยันนะ